ต่อต่อ
เล่นเกมต่อไป Find Our Friends เนี่ยนะคะ ในคู่มือไปไหนแล้วคะคู่มือ ก็คือว่าหมวดเนี้ยเราจะต้องรู้ก่อนว่าประเทศแต่ละประเทศเขาพูดคำว่า hello สวัสดีเนี่ย เป็นคำว่าอะไรอ่ะจีน
แซ่บ
ฮะแซ่บอะไรอ่ะ
นี่
จีนพูดว่าอะไร
นี่ห่าว
hello 你好ถ้าเกิด Korean อ่ะ Korean
Shadow
안녕하세요
จิ๋วจะรู้ได้ไงครับ
ถ้าเป็นฝรั่งเศสก็บอก salut ถ้าเป็น Arabic سلام ฮินดูก็ namaste ถ้าเป็นสเปนก็ฮะ hola hola
<laughs> จริงเหรอ
ถ้าเป็นโปรตุเกสก็ olá ถ้าเป็นเยอรมันก็ hallo อย่างเงี้ยอ่ะทีนี้พอเขาพูดว่าอะไรเช่นบอกว่าให้ไปหาเพื่อนที่พูดว่า salut น้องพิมก็ต้องหมุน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 ให้ตรงกับประเทศฝรั่งเศสให้ไปหาเพื่อนที่พูดว่า你好น้องพิมก็ต้องหมุนหมุนหมุนมาให้ตรงกับ
อ๋อ
China โอเคไหม
เปิดไปแล้วกดปุ่มเหลืองครับลูก
กดปุ่ม
ขันมาทาง หนูได้ไหม
I am your bird friend.
อ่ะฟังฟัง
Let's go to explore the world. Find our friend. Who's that? Hello.
ฮัลโหลเยอรมัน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 อยู่ในประเทศทวีปยุโรปสีม่วงใบให้ สีม่วงสีม่วง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ยุโรปอยู่นี่อยู่นี่ยุโรปค่ะ
หมุนอีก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 
วันนี้ค่ะ ยุโรปสีม่วงอยู่ข้างบน
หมุนอีกหมุนอีกอ่ะพอแล้วเลื่อนขึ้นเลยเลื่อนขึ้นเลย
นั่นขึ้นค่ะโอ้เยอรมัน G E R M A N
เจอไหมเจอไหม เจอแล้วกดปุ่มเลยค่ะ
German.
เห็นไหมเยอรมัน
อ่าอีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งอ่ะ
Found it. Fine.
อ่ะฟัง
Who's that? Namaste.
Namaste Namaste เนี่ยคือฮินดู ประเทศเนปาลแม่รู้แม่รู้ เนปาลเขาอาจจะไม่รู้ Namaste คือเนปาลอยู่กับทวีปเอเชียค่ะ
เออ ไปอีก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 
สีแดงฉานเนปาลเนปาลอีกนิดนึงลูก
อีกนิดนึงลงมาลงมาลงมา
Nepal เห็นไหม
ไหน N E
มีไหม
ไม่มีค่ะแคมู
น่าสิก็แต่ว่าเฉลยเขาบอกว่าฮินดีฮินดูอ่ะฮินดีอ่ะฮินดีมีประเทศอะไรบ้างที่ฮินดีคะป้าป๊าคะ
อินเดียไงอินเดียอินเดีย
อินเดียเหรออินเดียเขาใช้
เออ
Namaste ไหมอ่ะป๊า
ใช้ใช้
ใช้เหรอ
ฮะ
เออจิ้มเลย
India has the second most population in the world.
อ๋อเมื่อกี้แม่เห็นอันนี้มันโดนเลื่อนไปที่ First Atlas อ่ะมันเลยเปลี่ยนหมวดไปแล้วค่ะ
Of the four ancient civilizations.
อ๋อเหรอครับ
คือพอว่าเราไปจิ้มประเทศอะไรมันจะพูดถึงประเทศนั้นว่าประเทศนี้เป็นอะไรอย่างงุ้นอย่างนี้ไง
ลองอันนี้ได้ไหมคะ
Pilot cat.
หมวดสามหมวดสาม
หมวดสามหมวดสามงง
Can you fly to Nigeria?
ไปหมด Fly to Nigeria ค่ะไนจีเรียเนี่ยอยู่ที่ทวีป แอฟริกา นี่สีเหลืองสีเหลืองไนจีเรียสีเหลืองอ๋อยนี่ค่ะอยู่ตรงนี้ไนจีเรียก็ Nigeria มีไหมลูก
เจอไหมคะ
แล้วก็กดเลยค่ะ เฮ้ยเอานี่มันไม่ทันแต่มันควบคุมยากจริงๆค่ะ
Nigeria.
เย้
โหมดต่อไป
ตบบอกปุ๊บ
Open
เดี๋ยว
Is the largest desert in the world.
เดี๋ยวนะขอปิดก่อน
Bye bye.
คือไอ้คนพูดเนี่ยมันเป็นคนภาษาอะไรคะ
<laughs> คุณไม่ชัดเหรอคะ
คือมันเป็นคนอะไรอ่ะบอก my first atlas มันก็พูดว่า my first atlas อย่างเงี้ย
จริงเหรอ
มันเป็นสำเนียงอะไรอ่ะแล้วมันก็พูดหลายคำมากที่ฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ
<laughs> อาจารย์ล้านเลยเหรอ
atlas อ่ะเดี๋ยวมาฟังเดี๋ยวคอยดูนะ
My first atlas.
เห็นไหม
Are you ready? Bye bye.
my first atlas
<laughs>
atlas อย่างนี้เลยนะ มาอ่านอย่างนี้เหรอคะ
เหรอ
ใช่เหรอไม่ได้แล้วไม่ยอมเอาโทรศัพท์มาเดี๋ยวนี้ค่ะ
เฮ้ยแคม้วนจะฟ้องร้องเขาเลยเหรอ
เอาโทรศัพท์มาค่ะเดี๋ยวโทรไปโวยเลยค่ะไม่ใช่แม่จะเอามาถามว่า Atlas มันอ่านยังไงอ่ะรู้ไหมคะว่าเราสามารถถาม
มัน
Google ได้
Atlas.
แคทเทอร่า
Atlas.
Atlas ก็ถูกแล้วนี่มัน Atlas อะไรของมันนะแล้วเวลาที่เขาพูดคำอะไรไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่องเลยแล้วเสียงก็ก้องก้องซื้อมากี่บาทคะ
ไม่รู้
โมโหมากเลยเล่นไม่ได้จริงมานี่เรามาเล่นลูกนี้กัน
คนจีนไหมคะคนจีน เอาหมดสุดท้ายไม่เล่นเลยค่ะมน
เอาหมดสุดท้ายหมดสุดท้าย
The joystick to fly your plane.
Use your อ๋อ ให้บินไปก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะบอกให้เช่นสมมติอันนี้
Mexico.
อ๋อเม็กซิโกแล้วก็เล่นเพลงเม็กซิโกให้ฟัง
อ๋ออ๋อที่เกี่ยวเล่นได้อ่ะ อยากฟังเพลงของประเทศอะไรเรื่องอะไรคะ
ฟังเพลง
จีนจีนก่อนเดี๋ยวจีนก่อนจีน
จีไหมจีไหม จีไหมอยู่ใช้หน้าอย่างนี้ มัน control ยากมากป่ะป๊าไอ้จอยสติ๊กเขาเนี่ยค่ะ ต้องใช้มือช่วย <laughs> กดเลยค่ะ
China.
ใช่ไหม
เหมือนเพลงญี่ปุ่นเลยอะค่ะ
อืม เดี๋ยวเรื่องอินเดียสิลูก
อินเดียอยู่ตรงนี้ลูกเลื่อนมาอินเดียสิลูก เห็นไหม
<laughs> ใช้มือโยกเลยฮะ
แล้วก็กดไว้ด้วยนะแล้วก็กด กดได้ไหมคะ
ลงไปค่ะ
The Taj Mahal.
อ๋อนี่มันไปโหม
The Taj Mahal in India
ด First Atlas อีกแล้ว
คุณแม่ทุบบอก นะ
is one of world's wonders.
ไม่ใช่แต่ว่าตัวมันก็ยังอยู่ที่นี่แต่โหมดมันไปนู่นละ
สรุปว่ามันเพี้ยนนี่
มันเพี้ยนแน่นอนค่ะเพี้ยนแน่ๆค่ะเครื่องนี้
Bye bye.
บ๊ายบายขอสรุป
ว่าเอาลูกโลกโอแคมูลดีกว่าใช่ไหมฮะ
ใช่ถ้าน้องพิมอยากรู้ว่าอะไรตรงไหนประเทศอะไรนี้ให้มันถาม
เด็กยังไม่ต้องการรู้เด็กจิ๋วต้องการเล่นเกมค่ะ
เอ๊ะตอนเล็กๆตอนมัธยมป้ามีหนังสือ Atlas ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
เฮ้ยทุกคนต้องมีค่ะ
ไม่มีไม่มีค่ะ
ทุกคนต้องมีค่ะ
อุ๊ยใครมีคือไฮโซแล้วค่ะแคมูล
ไม่ใช่ทุกคนต้องมีเพราะว่ามันต้องเรียน
ไม่มี
น้องๆคะใครอยู่มัธยมต้น ต้องมีหนังสือ Atlas ใช่ไหมคะ Atlas แล้วก็จะเปิดมาอันนี้หน้านี้เป็นทวีปอะไรแล้วก็จะมีพวกทะเลอะไรอยู่ตรงไหนเมืองหลวงประเทศอะไรเมืองสำคัญอย่างเงี้ย
ไม่มี มีแต่แอตโรส
<laughs> ถามจริงไหม
ไม่มี
มีค่ะป๊าจำไม่ได้
จำได้ใครมีคือไฮโซอ่ะ
โรงเรียนที่โรงเรียนให้มีซื้อทุกคนค่ะ
ไม่มีไม่มีค่ะ
ที่ราชบุรีค่ะ
เป็นภาษาอังกฤษเลยฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่มี
มันจะเป็นเล่มอย่างนี้ค่ะ
ไม่มีค่ะ
แล้วก็โอ้โห แต่ว่าของคุณแม่เนี่ยได้รับมรดกมานะคะ
อืม
ได้รับมรดกมาจากพี่ค่ะไม่ได้ซื้อค่ะ โอเคค่ะลากันไปก่อนกับ
อ่า
My First Atlas
อย่า
ชอบไหมคะเด็กจิ๋ว
ไม่ใช่ อะไร ไม่ชอบเลยค่ะ
งุนงง
ไม่ชอบ
งุนงง
มันเพี้ยนค่ะแม้ว่ามันไม่ค่อยดีถ้าเกิดว่ามันแม่นยำแล้วก็สวยงามดีกว่านี้มันจะเยี่ยมมากเลยค่ะ
นี่มันพลาสติกกองแกงไม่ใช่เราบีบนะบุบเลยค่ะ
หรืออีกในหนึ่ง อันนี้มันเป็นของปลอมจากจีนป๊าป๊าถ้าเกิดว่าของแท้เนี่ยมันจะดีกว่านี้ไหมคะ
นะคะ
ไม่รู้ค่ะต้องไปไฟล์เอาดูนะคะเนี่ย
เด็กก็ดูนิ่มมาก
หรืออันนี้แท้แล้วอันเนี้ยมันไม่ปลอมค่ะมันมีมอก.ด้วยค่ะ
เหรอ
มีมอก.เลยเนี่ยไม่ใช่ของปลอมหรอกค่ะ
แต่เราไม่ชินกับสำเนียงเขานั่นเอง <laughs> โอเคบ๊ายบายค่ะ
เราผิดเองค่ะขอโทษนะคะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์